รูป รูปค่ะคุณปู่
รูปเลย วันนี้เขาเป็นพี่น้องกัน
ข้าวกูนี่ก็พี่ญาติเขาเหมือนกันกระเทือนกับเขาด้วยเนี่ย
เอาไป นี่คุณเป็นญาติกับสอนรามน้ำเงี้ยวเหรอ
น้ำเพชร
เห็นแกชอบกินน้ำเงี้ยวน่ะ
กินเมื่อไหร่วะน่ะ
เมื่อกี้
รู้ดีซะด้วย
ยายคนนี้แหละที่ด่าผัวซะเป็นไข้เลยอ่ะ เลยยายคนเนี้ย
รู้เยอะนะมึงเนี่ยฮะ
หมายถึงคนที่ด่าเป็นไข้
คนไอ้ไอ้นั่นเป็นไข้ ไอ้นั่นนะ
เอาแล้วต้องนอนในตู้รองเท้าเลยทีเดียว
ครับขอบคุณพี่นนท์นะครับ
คนที่ไหนนอนในตู้รองเท้า
ไอ้เบลนู่นรับรางวัลซิ
ไหนล่ะ
ขอบคุณครูน้าป๋องนะ
โอ้ เออพักๆมั่งก็ท่าท่า
เออ
ลิเก
ขอบคุณ
ลิเกใช้หัว
หัวคิด
เออ
หัวให้มึงตีเนี่ยน่าจะตีน
ขอบคุณพี่ชาติชายมากนะครับพี่
ทำไม
ไหน
ชาติชาย ปีหน้า
เถียงกูไม่ออกอะสิ
เขาเป็น
โคตรเดียวกันทำไมอีแก่
เขาเป็นพี่น้องกัน
อืม
แล้วมึงล่ะ
กูญาติเขา
อย่าสอนรามน้ำเพชร
ใช่เดี๋ยวจะขึ้นป้ายติดแล้วสอนรามน้ำเพชรแล้ววงเล็บ
เล็กจัง
เอาตัวเล็กๆไม่เอาเยอะ
เป็นญาติเขา
เออ
เออเป็นไง
ก็ดูดิหน้ากูกับสอนรามดูสิ
เป็นไง
เหมือนกันยังกับแผะกับแกะ
เฮ้ย
แพะกับแงะ
ไง
แยะกับแกะ
ไม่ใช่
แม่กับแหละ
โอ้ย
แกะกับแกะ
ผิด
แพะกับแกะ
ยัง
ถูกแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ลิเกคืนเนี้ยโคตรมันเลยน้องเต๋า
เล่นสนุก
มีแต่โคตรมันไม่มีโคตรกูเลย
ไป
โคตรมัน
พี่มึง
ทำไมเนี่ย
กับน้ำเพชรน่ะ
เนอะ
เขาร่วมกันแล้ว
อะไรวะ
เขาร่วมอะไรร่วมงาน
ร่วมงานกันแล้ว
ก็บอกให้หมดเซ่
เออ
อ๋อเขาเป็นผัวเมียกัน
เฮ้ย กูหมายถึงในเรื่อง ไม่ใช่นอกเรื่องโว้ย
เฮ้ยก็ในเรื่องนี่แหละไม่เกี่ยวกับนอกเรื่องว้าย
โอ้ยเอาแล้ว ฮานุมานช้างนอนก็มีว่านอนในพักผ่อนกายาเฮ้ยน้องชายน้อง
เอิงเอ๋ยหานมวยกูจะคนเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาใหม่
เนอะ
หานุมวยกูจะคน
เฮ้ย ชัดเลย
กูไม่อยู่ที่กูอะ
มึงชัดเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
อะไรอะ
เมื่อกี้นี้มึงอะไรเท่าค้อน
ลิเกสอนรามเขาเล่นไม่หยาบหรอกควาย
เออ
มึงร้องอะไร
ลิเกสอนรามหยาบหยาบไง
มึงอย่าบ้าล่าเมื่อกี้
ไม่ได้หยาบกูเล่นลิเกกูเคยหยาบเหรอ
เออ
ร้องไม่ต้องให้สัมผัสนะ
เออตัวเหี้ยอะไรเข้าไปกัด
มึงล้วงเลย มึงล้วงค้อนแล้วน่ะ
หานุมวยกินกล้วยกับกระท้อน
เออ
เออ
ให้ฟัง
ร้องให้มันชัดๆสิวะ
ลิ้นมันพัน
ก็ไม่อยู่ลิ้นเดียวเสือกพันกันถ้าได้
อีแก่
ทำไมวะ